มะขามหวานครับ อายุเท่ากันน้ำหนักเท่ากันส่วนสูงครับต่างกัน3 เซนติเมตรครับ ร้อยอย่าประมาทครับอิหร่านรายนี้หนักทุกลูกครับ
เดี๋ยวนี้นักมวยอิหร่านในประเทศไทยเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเก่งมวยไทยกันเยอะ
หลายประเภทครับ ประเภทหนึ่งก็มวยไทย5 ยก ประเภท2ก็มวยสากลแม่โดนฮุกซ้ายโดนขวาครับหนักแน่นเอ้าแม่เกือบไปครับ กระโดดฟาดสะบัดเท้าแบบซันแบ็กตะกร้อเลยครับ แต่ว่า
มา หัวขวาหนักๆ
มาครับแม่ ดูว่ากล้องภูธรจะจัดหรือเปล่าลงต้นขา คืนซ้ายขวาอ้าวโดนหมัดครับ กระโดดโหนเลยครับ ตบซ้าย แต่ว่าซ้ายหน้าในดีดสวยครับ
เครื่องกันมานะครับเครื่องร้อนกันพอสมควร โอ้โหขวาหลังตามมาทันทีครับ
ต่อยหล่นนี่แม่หายากอ้าว
โอ้ย
แม่
โอ้โหแข้งขวา
เอาโดนหมัดไปปลายโดนหมัดไปปลายโดนหมัดไปปลายเดินต่อยเลยครับ แม่มันต้องอย่างนั้นครับ
นะครับจาวาดบิ๊กเดลี่โอ้โหดูตอนนี้ครับสาวหมัดใส่เป็นการใหญ่เลยครับกันแต่ละทีนะครับทีต่อทีนี่ก้องภูธรนี่ดูเหมือนว่าจะดีกว่าครับ ตอนนี้เดินต่อยโอ้โหดูครับมีดึงศอกกลับ
ท้ายๆ
เอ้าโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโดนนะครับจากด้านของแล้วก็งานงอกนะครับนี่ครับมาอีกแล้ว
โอ้ชายโครงซ้ายนี่แดงไปหมดแล้วครับเจอแข้งขวาของก้องภูธร รับไปเยอะๆครับ
ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมครับขอมาแบบสไตล์ของตัวตนครับมา
อย่าซ้ำอย่าตามน้ำ แม่บอกว่าไม่เป็นไรครับ ไอแฮปปี้ครับ ดึงหลบแข้งขวา ให้พะวงโอ้โหแต่ว่าดูจาวาดบิเดลี่ไม่เล่นด้วยเลยครับ
ง่ายๆครับ ความกระหายของชาวต่างชาติ มาโอ้
โอ้ย
ย
อ้าวหลุดครับแม่ยังมีลูกกวางเหลียวหลังไม่ดีครับ ดูครับโอ้โหหลุด3หลุดเลยครับ แหมอาจจะเริ่มเหนื่อยหรือเปล่าครับจาวาด ใช้แรงเยอะเลยครับตอน ดูไอมาข้ามไปข้ามมาครับ จะดึงศอกกลับอีกแล้วโอ้โห นี่ครับแหมหมัดนี่โดนยังไม่เต็มนะครับ ตรงนี้จะมุดเข้ามาต่อยโดนแข้งขวาดักซะ
ดีว่าเป็นปลายเท้าครับ นี่ครับทำไมต้องตัดเล็บเท้าให้มันสะอาดสะอ้านครับเล็บมือครับนี่ครับ
และเป็นก้องภูธรลูกมะขามหวานนะครับได้ลูกชัดเจนจัดจ้าน